ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการกรองข้อมูลนะครับ การกรองข้อมูลก็ เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมหลายๆโปรแกรมนะครับ มีความจำเป็นมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรา มีทะเบียนหนังสือแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะ ให้กลุ่มผู้ใช้งานบางกลุ่มนะครับ มองเห็นเฉพาะ หนังสือประเภทคอมพิวเตอร์นะครับ หนังสือประเภทอื่นไม่ให้เขามองเห็นนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ เราก็จะเรียกว่าการกรองข้อมูลนะครับ การกรองข้อมูลกับการค้นหาข้อมูลจะแตกต่างกันนะครับ ก็คือการกรองข้อมูลนี้ก็คือ มันจะจำกัด สิทธิ์ในการมองเห็นข้อมูล แต่การค้นหาข้อมูลคือเขาสามารถค้นหาข้อมูล แล้วเห็นเฉพาะ ที่เขา ค้นหานะครับ อันนี้ก็วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปที่ออกแบบ นะครับ ความจริงผมทำในแบบฟอร์ม นี้ก็ได้นะครับ แต่มันจะทำให้ เมนูนี้นะครับ ข้อมูลในนี้จะเปลี่ยนไป เพราะว่ามันจะเหลือเฉพาะส่วนที่กรอง เพราะฉะนั้นผมจะทำวิธีการ Copy form นะครับ Copy form หลักการของการ Copy form ก็คือชื่อฟอร์มเนี่ยจะต้องไม่ตรงกันนะครับ ผมก็ form name นะครับจะต้องไม่ตรงกัน ใน database นะครับ table common form จะเก็บ form name นี้ไว้นะครับ ถ้ามันตรงกันมันจะบอกว่า เซฟไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราคลิกปุ่ม save as นี่ครับ มันจะบอกว่าชื่อฟอร์มนี้ถูกใช้ไปแล้วนะครับ โปรดเปลี่ยนชื่อฟอร์มใหม่ให้ แล้วก็บันทึกใหม่อีกครั้งนะครับ ก็เราก็จะมาเปลี่ยนฟอร์มนะครับ ก็เป็น อันนี้ก็เป็น filter type ก็เปลี่ยนเป็นยังไงก็ได้ครับ เติมตัวเลขไปก็ได้ ผมจะลองเปลี่ยนแบบนี้นะครับ แล้วก็ save as นะครับ มันก็จะได้ฟอร์มใหม่เกิดขึ้นมา หมายเลขฟอร์มเมื่อกี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับจะได้ฟอร์มใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไป ลองกรองข้อมูลก่อนนะครับ การกรองข้อมูลเราต้องเลือก field ที่ใช้ในการกรองนะครับ อย่างเมื่อกี้เราเลือกประเภทหนังสือใช่ไหมครับ ซึ่งหมายความว่าประเภทหนังสือนี่มันจะเป็นข้อความ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันจะ อาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกหรือไม่งั้นก็ตอนหลังมาเปลี่ยนชื่อประเภทหนังสือเป็นอย่างอื่นไอ้ที่เคยกรองไว้ก็จะไม่ได้ผลนะครับ วิธีการกรองข้อมูลที่ ถูกต้องนะครับที่แม่นยำที่สุดก็คือจะต้องกรองจากรหัสนะครับ งั้นผมก็จะโชว์ รหัสนี้ขึ้นมานะครับ รหัสที่ว่านี้ก็คือ book type ID นะครับ ก็คืออันนี้ประเภทหนังสือใช่ไหมครับ เวลาเก็บ ในตารางมันจะเก็บเป็นรหัส ชื่อว่า book type ID ผมก็นำมาวางแบบนี้นะครับ จากนั้นวิธีการกรองครับ ก็ไปเพิ่มที่เงื่อนไขการกรองข้อมูล อย่างเช่นเรารู้ว่าหนังสือคอมพิวเตอร์มันรหัส 1 ก็เท่ากับ 1 เลยนะครับ อย่าลืมต้องคลิก ต้องคลิก field book type ID ก่อนนะครับ แล้วก็มาพิมพ์เท่ากับ 1 ในเงื่อนไขการกรองครับ แค่นี้นะครับก็จะทำให้ ข้อมูลของเราได้รับการกรอง ซึ่ง ฟอร์มนี้จะยังเป็นฟอร์มเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูเพื่อที่จะลิงก์ไปยังฟอร์มที่เรา ทำการกรองเมื่อกี้นะครับ ก็บวก3ก็แล้วกันนะครับ ทะเบียน หนังสือคอมพิวเตอร์ นี่นะครับ แล้วเราก็เลือกฟอร์มที่เรากรองเมื่อกี้นะครับ จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ book ดู book นะครับ book อะไรนะเมื่อกี้นะครับ หรือว่า test book My book หรือว่า เราต้องจำชื่อฟอร์มไว้นะครับ เพราะว่าตอนที่เราค้นหาเนี่ยจะลำบาก อย่างนี้ครับจำไม่ได้ อ๋อ นี่ไงครับ Book Show Filter ไทยนะครับ แล้วก็ กดปุ่มบันทึกไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด F5 นะครับ เพื่อ refresh เมนูใหม่นะครับ เราก็จะได้ทะเบียน หนังสือคอมพิวเตอร์ขึ้นมา แล้วก็คลิกนะครับ ก็จะเห็นว่า book type 1เนี่ยมันหนังสือการเมืองนะครับ เราทำผิด เราก็แก้ครับ แก้โดยเปลี่ยนที่ book type นะครับ เป็น 2 ลองดูซิเรา ความจริงก็ไปดูตารางรหัสมาก่อนก็ได้นะครับแน่มาแล้วครับ หนังสือคอมพิวเตอร์ จากนั้นเราก็ซ่อน field นี้ไว้นะครับ ซ่อน field นี้ไว้ ก็ double click ครับ แล้วก็ save แล้วก็ refresh อีกทีนึง ครับ ก็จะเห็นเฉพาะ ทะเบียนหนังสือที่มีเฉพาะหนังสือประเภทคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ หนังสือประเภทอื่นก็จะมองไม่เห็นนะครับ เทคนิคการกรองนี้นะครับ ก็จะต้องได้ใช้ เยอะเลยนะครับ ในโปรแกรม DWARD นะครับ ก็ถ้าจะดูที่ query ก็จะเห็นว่า มันจะเพิ่ม where ตรงนี้ให้ c type เท่ากับ 2 ตรงนี้ให้นะครับ ซึ่งปกติถ้าไม่มีการกรอง where นี้ก็จะไม่มีนะครับ